ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนดาวน์โหลดเกม ดาวน์โหลด Game Hacker นะครับ อ่า ผมพิมพ์ไป Game Hacker พิมพ์เสร็จปุ๊บมันจะได้หน้าอย่างนี้มานะครับ แล้วผมก็กดลงไปนะครับ กดอันที่สองนะครับ ครับ ผมก็เลื่อนลงมาครับไม่ต้องครับ รอแป๊บครับ มันก็รอมันแป๊บนึงนะฮะ ดีด้วยครับผมแหลกมาก ลงมาไหมอ่ะผมเลื่อนลงมา เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาแล้วกดดาวน์โหลดตรงสีฟ้าครับ กดดาวน์โหลดตรงสีฟ้านะครับ กดลงไป ไปดิเฮ้ย อ้าวชิบหาย มาให้กู โอ้ย เออ มาแล้วนะครับ ก็ใส่ตามมันนะ อย่างเงี้ยใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้นะฮะ ใส่ไปนะ อือฮึ B หนักมาก L C I X มันจะไม่เหมือนกันนะฮะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อือฮึ อ่ะ มาแล้วเสร็จแล้วก็ ให้กดตัวอันนี้นะน่าจะดาวน์โหลดแล้วนะ นี่ฮะ แป๊บเดียวครับ อือฮึ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ